สวัสดีค่ะรักทายทุกคนค่ะ วันนี้ วันพฤหัสบดี วันพระที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เจ็ดโมงหนึ่งนาทีนะคะ ไพ่อยากบอกอะไร กำลังรอคอยการติดต่อสื่อสาร มีใครบางคนกำลังรอคอยการติดต่อสื่อสาร หรือว่าเพื่อนๆเองก็กำลังรอคอยข่าวสารอะไรบางอย่าง หรือ เอ่อ มีใคร กำลังรอข้อความ รอข่าวสารจากเพื่อนๆ หรือเพื่อนๆกำลังรอข้อความหรือข่าวสารจากใคร หรือในความสัมพันธ์เป็นการ ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างอยู่ อยู่ห่างกัน คบกับคบกับคนทางไกล คบกับคนที่ อยู่กันคนละที่ กำลังคิดถึงกัน อยาก อยากเจอ อยากพูดคุย อยากไปหา ก็ยังแม้ว่า แม้ว่าในความห่างไกลกัน แต่ก็ยัง ยังคงมีกันอยู่ ยังคงนึกถึงกันอยู่ ยังคงอยาก อยากพูด อยากคุยกันอยู่ แม้ว่าแบบจะห่างกันไปแล้ว หรือ ใครคนหนึ่ง อยู่ อยู่ระหว่างความสัมพันธ์ที่มีสองคน อ่ะ มีโลกสองสามใบก็ว่ากันไป ใครบางคนเขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้ว แต่เขาก็ยังมีใครอีกคน คิดถึงใครอีกคน อยู่กับอีกคนนึง คิดถึงอีกคนนึง อยู่ที่ทำงานแห่งหนึ่ง แต่ก็ยัง คิดอยากที่จะไปหางานใหม่ อยากที่จะไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆ อยากที่จะไปทำอะไรใหม่ๆ ของสองสิ่งนี้ เข้ากันได้ไหมกับใครคนนั้น เข้ากันได้ แต่ คนคนหนึ่งมีความลังเลใจ มีความไม่แน่ใจ ในความไม่แน่ใจนั้น แม้ว่า แม้ว่าในความไม่แน่ใจอ่ะ แม้ว่าจะมีความที่แน่ใจ ความที่อ่ะของจริง เรื่องจริง สิ่งที่อยู่ใน สิ่งที่อยู่ใกล้ตัว อ่ะ หรืออาจจะเป็นอีกใครคนหนึ่งในความสัมพันธ์เนี่ย ก็มีกันอยู่อย่างนั้นแล้ว แต่ ความรู้สึกอ่ะ ที่บอกว่าใช่อ่ะ อยู่กับอีกคนหนึ่ง อย่างนี้ก็ได้ อาจจะเป็นเพื่อน หรืออาจจะเป็นเขาก็ได้นะคะ ให้สลับกลับฝั่งกันเอาเองนะคะ เพื่อนๆนะคะ บางคนอยากออกเดินทาง อยากไปท่องเที่ยว ก็คือเหมือนกับ หรือไม่ถ้าเพื่อนๆบางคนที่มีความรู้สึกว่า เออ ฉันอยู่ติดอยู่กับเดิมเดิมๆ วังวนเดิมๆ วังวนเดิมๆ แบบ อยู่แต่กับงานกับเรื่องซ้ำๆจำเจ ฉันอยากจะออกไปเผชิญโลก ฉันอยากจะออกไป อยากจะออกไปเที่ยวอยากจะไปเจอแบบ แต่ไม่ได้ออกไปสักทีไพ่ก็มาบอกว่า ก็ลองออกไปดูมั่งสิเออก็ลองออกไปพบเจอผู้คนบ้างสิ ออกไปเที่ยวบ้างสิ ก็มัวแต่คิดอยู่นั่นแหละก็ไม่ตัดสินใจสักทีเออคิดอยู่นั่นแหละว่าอยากจะไปมีแบบ อยากจะไปอยากจะไปอยากจะไปแต่ไม่ได้ไปสักทีก็ด้วยความอาจที่จะแบบเคลียร์งานยังไม่ได้อาจจะไม่พร้อมเพราะยังเคลียร์งานยังไม่ได้ยังติดกับงานติดกับการเรียน แผนแบบยังไม่ลงตัวยังวางแผนอยู่ ยังไม่มีความพร้อมในเรื่องของสภาพคล่องการเงินก็ได้ที่แบบว่าเออฉันอยากจะไปเที่ยวนะฉันก็ดู social network อยู่นะฉันก็แบบไปติ๊ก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 อยู่นะว่าฉันอยากจะไปที่ไหนบ้างก็คือไปท่องเที่ยวในโลกอินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้วแต่ว่าในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยยังไม่ได้ไปเพราะว่าฉันยังขาดสภาพคล่องอยู่ฉันยังจัดสรรเวลาแบบ ยังไม่มั่นใจยังไม่แน่นอนอยู่อะไรอย่างนี้ก็เป็นได้นะคะ อืม ให้ต่อไป หรือไม่ก็แบบเอ้ยจะเลือกอะไรดี อันนั้นก็ดีอันนี้ก็ใช่อันนั้นก็ดีอันนี้ก็รักคนนั้นก็ดีคนนี้ก็รัก อันนั้นก็มีความ perfect อันนี้ก็ perfect ฉันไม่รู้ฉันจะเลือกอะไรยังไงดีอาจจะเป็นเพื่อนๆก็ได้นะคะแบบว่า เอองานเก่าก็ดีนะงานใหม่ก็ดีนะฉันจะเลือกอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็คือมีสติให้มากๆในการ ไตร่ตรองพินิจพิจารณาหากเมื่อก่อนเพื่อนๆเป็นคนที่แบบว่าติดต่อสื่อสารกับใครบางคนโดยที่มีความคือ alert อยากจะทำให้คนประทับใจ อยากจะทำให้คนมีความสุขอยากจะทำคือเพื่อนๆเมื่อก่อนอ่ะเพื่อนๆอาจจะพยายามเป็นความสุขของใครต่อใคร อาจจะเป็นความสุขอาจจะเป็นรอยยิ้มอาจจะเป็นเสียงหัวเราะให้กับใครต่อใคร อาจจะช่างเจรจาฉอเลาะ แต่ตอนนี้เพื่อนๆเหมือนกับอ่ะเริ่มนิ่งขึ้นเริ่มเฟดตัว ขึ้น จากที่เคยส่งข้อความก่อนทักทายเซฮัลโหลนั่นนี่นู่นก็ตอนนี้ก็คือไม่ได้ทำเหมือนเมื่อก่อนแล้วไม่ได้กระตือรือร้นในเรื่องของความสัมพันธ์เหมือนเมื่อก่อนแล้วความสัมพันธ์ในในที่นี้คือไม่ได้หมายความเฉพาะ ฉันชู้สาว แฟนอย่างนั้นไม่ใช่นะคะก็คือเพื่อนสังคมอะไรอย่างนี้แหละตอนนี้หันมาโฟกัสที่งานที่เรียนการศึกษาหาความรู้อะไรใหม่ๆคือเปิดโลกเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้มี passion กับอะไรใหม่ๆไปเรื่อยๆเรียนรู้สิ่งใหม่ๆไปเรื่อยๆนะคะไพ่ใบต่อไปนะคะไพ่อยากบอกอะไร อุ้ย เหมือนมีแอบมีความอารมณ์ร้อนเนี่ยนะไพ่วันนี้นะคะ กระตือรือร้นอะไพ่ เอ้ย ให้ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งเรื่องการที่พบเจออะไรโดยที่ไม่ได้คาดหมายไม่ได้คาดคิดอาจจะมีการติดต่อสื่อสารจากใครบางคนจากงานบางอย่างที่แบบว่าเอ้ยฉันไม่ได้คิดว่าฉันจะได้งานนี้เลยฉันไปยื่นใบสมัครไว้ก็จริงแต่ว่าก็ไม่ได้คิดว่าจะได้แต่เขาก็พลิกตัวหรือมีการติดต่อสื่อสารมาบางอย่างนะคะการมีเซอร์ไพรส์ของอะไรบางอย่างอ่ะอีกใบหนึ่ง อีกใบหนึ่ง อ่าเหรียญขึ้นมานั่นไงอาจจะมีการเข้ามาของข่าวสารของตัวอักษรของคำบอกว่าคิดถึง บลาบลาบลา หรือที่เธอส่งเรซูเม่มาเนี่ยขอให้แบบเออมาคุยมาเจรจามาวางแผนมา คุยกันเรื่องเงินเดือนเรื่องค่าตอบแทน ตกลงกันนั่นนี่นู่นว่า จะไออย่างงานก็จะไปอะไรยังไงดีคือ จำนวนเงินเท่านี้ค่าตอบแทนเท่านี้ที่เธอขอมาแต่ว่าทางเราเนี่ยเสนอมาประมาณนี้หาตรงกลางกันแบบ โอเคไหมอะไรเงี้ยนะคะหรือ เอ่อถ้าในความสัมพันธ์ที่มีการห่างกันไปแล้วมีการตัดจบกันไปแล้วหรือมีการทะเลาะเบาะแว้งมีการเลิกลาหย่าร้างกันไปแล้ว เอ่อจะมีการติดต่อสื่อสารจากฝั่งใดฝั่งหนึ่งซึ่ง อยากจะมาพูดคุยอยากจะมาเคลียร์ใจอยากจะมาปรับความเข้าใจ อาจจะมีการผ่านบุคคลที่สามมาก็ได้ผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กผ่านเพื่อนร่วมงาน ผ่านคนที่เป็นคนกลางมีตัวกลางอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือ เอ่อระมัดระวังเกี่ยวกับการแบบ เรื่องอุบัติเหตุนะเนาะเรื่องของ คำพูด อาจจะมีการขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์ผลประโยชน์ไม่ลงตัวให้ระมัดระวังนะคะแบบ เวลาสื่อสารเนี่ยมันอาจจะทำให้อีกฝ่ายเข้าใจผิดได้ว่าเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองอะ เรื่องผลประโยชน์อื่นใดก็ได้ไม่ใช่เฉพาะ เงินทอง หรือ อาจจะได้มีการแบบ เงินกู้เซ็นสัญญาเงินกู้เรื่องบ้าน เรื่องที่ดิน อยู่ๆแบบติดต่อมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การทำธุรกรรมทางด้านการเงิน คือเราไม่คาดคิดไม่คาดฝันว่าเราจะได้รับได้รับข่าวตรงนี้ เรายื่นยื่นไปเราไม่คิดว่าเราจะได้อะไรเงี้ยแล้วมันแบบเอ้ยได้อะไรอย่างงี้นะคะ ให้ใบถัดไป ให้ใบถัดไปแปดนาทีสามสิบเก้าแล้วบื้อ เอ้ยเงินอีก เพื่อนๆโชคดีจังเลยอะค่ะ ถ้าเรื่องการเงินก่อนหน้านี้ ไม่ไม่เป็นไม่เป็นไปดั่งใจ ตอนนี้คำอธิษฐานขอพร เป็นจริง เริ่มจะเป็นจริง หรือ ความตั้งอกตั้งใจในเรื่องของการสร้างฐานะสร้างรายได้การเห็นคุณค่าของตัวเองการรักตัวเอง เริ่มดึงดูดสิ่งที่ดีๆ ดึงดูดความมั่งคั่ง ความมั่งมี ความร่ำรวย ความมีสภาพคล่องทางด้านการเงิน เข้ามาในชีวิตเพื่อนๆ พลังงานของเพื่อนๆ จากที่มีการอ่ะโอเค อาจจะ after shock จากการเลิกลาหย่าร้างกันไปแบบกระทันหัน หรือเป็นเหตุการณ์ที่ มีมาแบบสั่นสะเทือนใจของเพื่อนๆแบบแตกสลายแบบกระทันหัน แล้วพอหลังจากนั้นอ่ะมันพอเพื่อนๆเริ่มหันกลับมารักตัวเอง เห็นคุณค่าของตัวเอง สิ่งต่างๆที่เป็นสิ่งที่ดีงามที่เพื่อนๆต้องการก็กำลังหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของเพื่อนๆ ดั่งใจหวัง ดั่งตั้งใจสมปรารถนาทุกประการ ขอเพียงให้เพื่อนๆเนี่ยเป็นคนที่มีจิตเมตตาอภัยให้กับอดีต อภัยให้กับตนเองนะคะ